โอ้ยช่วงนี้ทำไมมันเหนื่อยจังเลยวะ โครงการนี้มาเจอแต่ consult แม่งเขี้ยวจริงๆเลยเนี่ยโอ้ยแกล้งกันตลอดเลยอะงานปล่อยได้ก็ไม่เคยปล่อยเลย ยังไงวันนี้ต้องนัดเคลียร์ใจกับพี่วิทย์แกสักทีเนี่ยโทรศัพท์มาโทรหาแกสิ ฮัลโหลครับพี่วิทย์ เย็นนี้หลังเทปูนเสร็จเนี่ยขอเคลียร์ใจกับพี่หน่อยได้ไหมครับพี่ ร้านลาบหน้าโครงการนี่แล้วกันพี่ครับ แล้วเจอกันพี่ครับ โอ้ยสงสัยอยากมีคนดูแลเป็นพิเศษ ดึงโดดึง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 โดดึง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 เจ๊เบียร์เพิ่มสามขวด เย็นๆนะเฮ้ยพี่วิทย์มาพอดีเลยสวัสดีครับพี่วิทย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับช่างครับ เบียร์เย็นๆก่อนครับพี่จะกินอะไรนะเต็มที่เลย
ได้ได้ครับ ว่าแต่มีอะไรว่ามาเลยครับช่าง
พี่วิทย์นัดพี่มาวันนี้นี่ผมอยากจะถามพี่หน่อยว่าพี่เนี่ยเกลียดขี้หน้าผมเป็นการส่วนตัวหรือเปล่าทำไมงานผมเนี่ยอันนู้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้อันนั่นก็ไม่ได้เนี่ยพี่มีปัญหาอะไรกับผมหรือเป็นการส่วนตัวหรือเปล่า
ผมไม่เคยมีปัญหาส่วนตัวกับคุณเลยนะ ผมโฟกัสที่เรื่องงานอย่างเดียว
พี่วิทย์งานผมบางอย่างมันก็ก้ำกึ่งนะพี่ปล่อยผ่านได้พี่ก็ปล่อยผ่านมาเงอะพี่จะเป๊ะไปถึงไหนตั้งแต่พี่มาคุมโครงการนี้นะงานผมเนี่ยช้าไปเป็นเดือนเลยนะพี่นะเอาจริงป่ะ เดี๋ยวผมดูแลพี่เป็นรายเดือนนะเดือนเท่าไหร่นะพี่ว่ามาเลยผมจะดูแลอย่างพิเศษเลยพี่เป็นการส่วนตัวเลย
โธ่ คุณอย่ามาดูถูกผมนะ ผมมีเงินเดือนกิน เจ้าของโครงการเขาไว้ใจผม ผมมีศักดิ์ศรีเพียงพอ ผมมีจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ อย่ามาดูถูกวิชาชีพผม คุณรู้ไหม ก่อนที่ผมจะเข้ามาคุมคุมคุณเนี่ย งานคุณเละตุ้มเป๊ะดูไม่ได้เลย ตอนนี้งานก็มีคุณภาพขึ้น แต่ว่ามันยังช้าอยู่ ก็ค่อยปรับตัวกันไป คุณเอาเงินที่จะให้ผมนี่นะ เอาไปเลี้ยงลูกน้องคุณ เอาไปบริหารโครงการคุณ ทำงานให้มีคุณภาพตามหลักวิศวกรรม แค่นั้นอ่ะ ผมจะไปทำอะไรคุณได้ ไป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 ผมกลับดีกว่าคุณมันเจ้าเล่ห์
พี่วิทย์เดี๋ยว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 ก่อนพี่อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปโอ้โหจะรีบไปไหนกูพูดอะไรผิดไปวันนี้โอ้โหงานเข้าอีกกู